สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ OTOP ไทย 365 วันค่ะ และตอนนี้นะคะตุ๊กตาอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เดินทางมาไกลขนาดนี้นี่อยากจะบอกว่าเริ่มหิวแล้วแหละค่ะ วันนี้ตุ๊กตาจะพาท่านผู้ชมไปกินน้ำพริกหอยนางรมค่ะ ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่และได้รับ OTOP 5 ดาวด้วยแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าค่ะ น้ำพริกที่ว่าคือน้ำพริกหอยนางรมค่ะ กับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสนธิวัฒน์อำเภอกาญจนดิษฐ์ซึ่งตุ๊กตาทราบมาว่ามีที่นี่ที่เดียวค่ะ เพราะทางกลุ่มได้เป็นผู้คิดค้นสูตรขึ้นเอง แถมยังจดลิขสิทธิ์เป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วค่ะ และผู้หญิงสวยๆที่ยืนข้างๆตุ๊กตาเนี่ยนะคะ นั่นก็คือพี่บัวนั่นเอง สวัสดีค่ะพี่บัว
สวัสดีค่ะน้องตุ๊กตา
พี่บัวคะ ทราบข่าวมาว่าน้ำพริกหอยนางรมที่เนี่ยเป็นน้ำพริกที่มีที่เดียวในประเทศไทยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะที่นี่เป็นผู้ผลิตน้ำพริกหอยนางรมที่เดียวในประเทศไทยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเรายังเป็นผู้เดียวที่จดสิทธิบัตรซึ่งไม่สามารถที่จะมีที่อื่นลอกเลียนแบบของเราได้
ถ้ายังไงเนี่ยรบกวนให้พี่บัวเนี่ยพาตุ๊กตาไปชิมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะชิมนะคะต้องไปทำกันก่อนค่ะ
เราตามไปชมวิธีการทำพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะพี่บัว
ได้ค่ะ
แล้วนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดที่จะเอามาทำใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างอะคะ
เริ่มด้วยอันนี้เลยค่ะน้ำมะขามเปียกค่ะ
น้ำด้วยอันนี้เลยน้ำมะขาม แล้วก็น้ำตาลใส่หมดนี้เลยปะคะ
ตอนน้ำตาลค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ ให้น้ำตาลละลายดีแล้วก็จะใส่ส่วนผสมอย่างอื่น อันนี้เป็นหอมกับกระเทียมป่นค่ะ
ป่นใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้คือปลาทะเลป่นนะคะ
ปลาทะเล
ค่ะเป็นปลาป่น
โอ้น้ำเหือดแห้งเลยค่ะโดนปลาซับไปเรียบร้อยแล้ว
นอกจากพริกชี้ฟ้าแล้วเนี่ยเราต้องใส่พริกขี้หนูแห้งด้วย เมื่อตรงนี้เข้าที่ได้แล้วเนี่ยเราก็จะใส่หอยนางรมเป็นอย่างสุดท้ายนะคะ
หอยนางรมใส่เป็นอย่างสุดท้ายใช่ไหมคะพี่กันต่อใส่หอยแล้วนะคะนี่เลย
ใส่หอยได้เลย ค่ะ
แล้วนอกจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วเนี่ยเรายังทำผลิตภัณฑ์ตัวอื่นไหมคะที่ทำมาจากหอยนางรมเนี่ย
เฉพาะตัวที่เป็นน้ำพริกเนี่ยก็ประมาณ6ตัวที่เป็นหอยนางรมค่ะ
6 ตัวแล้วมีอะไรบ้างอะคะ
มีน้ำพริกเผาหอยนางรมค่ะ
น้ำพริกเผาค่ะ
แต่ตัวนี้คือนรกหอยนางรมค่ะ
นรกหอยนางรม
ตาแดงหอยนางรม
ตาแดงหอยนางรม
ไตปลาหอยนางรม
ไตปลาหอยนางรม
สวรรค์หอยนางรม
สวรรค์หอยนางรม
มันกุ้งหอยนางรม
มันกุ้งหอยนางรม
ยังมีขนมด้วยนะคะขนม
มีขนมด้วยจริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวจะมีให้ชิม
มีขนมอะไรบ้างอะคะที่เราทำไปแล้ว
มัน เป็นทองพับหอยนางรมค่ะ
ทองพับแล้วทำไมถึงเลือกใช้วัตถุดิบเป็นหอยนางรมอะคะ
ก็ด้วยที่นี่เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับปากอ่าวนะคะเป็นที่ที่เพาะเลี้ยงหอยนางรมที่ดังที่สุดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราก็เลยดึงเอกลักษณ์ตัวนี้มาค่ะให้เป็นเอกลักษณ์ของเราแล้วก็เพิ่มมูลค่าของสินค้า
ค่ะ วัตถุดิบเนี่ยเราเอามาจากที่ไหนอะคะ
ก็เดี๋ยวมีฟาร์มเลี้ยงหอยนางรมเดี๋ยวเราไปดูกันไหมคะ
มีฟาร์มด้วย จริงเหรอคะ
ค่ะ เป็นน้ำพริกนรกหอยนางรมที่ทำเมื่อกี้ค่ะทำเรียบร้อยแล้ว
ทำไมพี่บัวเนี่ยคะถึงมาทำน้ำพริกหอยนางรมที่นี่ได้
ก็ตอนแรกทำอาจจะเป็นน้ำพริกธรรมดาทั่วไปอะนะคะแล้วหลังจากนั้นสักประมาณปี
ค่ะ
3839 ก็เลยได้มาดัดแปลงแล้วก็ทำเป็นตัวน้ำพริกหอยนางรมขึ้นมาก่อน
ก็คือตัวนี้
น้ำพริกเผาแล้วก็หลังจากนั้นก็เลยมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นหอยนางรมหลากหลายรสชาติขึ้นก็คือเท่าที่เห็นค่ะใช่ซึ่งคนที่คิดต้น
ตามมาเรื่อยๆ ค่ะ
เริ่มแรกเลยก็คือคุณวิมลคงเจริญซึ่งเป็นประธานกลุ่มเป็นแม่
อ๋อคุณแม่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะตลาดของเขาเนี่ยอยู่ที่ไหน
ตลาดส่วนใหญ่ตอนนี้ยังอยู่ในภาคใต้ค่ะภาคกลางบ้างแต่ยังไม่ขึ้นทะลุไปบ้างมากนักเพราะว่าจริงๆยังเป็นรายได้เสริมของกลุ่ม
ได้อะไรจากกลุ่มนี้บ้างคะที่ก่อตั้งขึ้นมา
จริงๆเราได้ความรู้เยอะนะคะเรื่องการถนอมอาหารเรื่องการทำอะไรให้ถูกสุขลักษณะพวกนี้ทางอย.ทางสาธารณสุขเขาก็จะจัดอบรมอยู่บ่อยๆเหมือนกัน
คนหนุ่มสาวถือเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศชาติให้ก้าวเดินไปข้างหน้านะครับถ้าหากว่าพวกเขาได้ใช้ความรู้ความสามารถที่เรียนมา กลับไปพัฒนาบ้านเกิดของเขาก็เท่ากับเป็นการช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศชาติให้มีความมั่นคงมีความแข็งแกร่งมากขึ้นครับ
ต้องขอขอบคุณพี่บัวมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณแม่ๆด้านหลังด้วยขอบคุณค่ะนะคะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะกับรายการ
ค่ะขอบคุณค่ะ
OTOP ไทย 365 วันพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสนธิวัฒน์ติดต่อคุณวิมลคงเจริญ โทรศัพท์ 077 244 089 089 129 2214